ทักทายค่ะทุกคน ทุกคนวันนี้ฉันซื้อข้าวมากินนะคะ นี่อันนี้ของลูกบ่าวเลยเธอ อันนี้ของลูกบ่าวเพเธอเหอ น้องเบสนั่นเธอเขาชอบกิน ฉันก็ต้องซื้อให้ลูกกิน แล้วก็นี่ค่ะเธอ อันนี้ขนมโบราณนะจ๊ะ ขนมจากต้มจากเลือสามชิ้นนะคะซื้อมา <laughs> ข้าวเหนียวเหลือแต่วิญญาณ แล้วก็นี่นะคะ ของหวานตบท้าย น่ากินไหมเธอ ของลูกบ่าวเธอ ฉันซื้อชุดเล็กง่าย เธอฉันสั่งข้าวมากินวันก่อนนั้นไปชิมใช่ไหมเธอแกงเขียวหวานของไก่เนี่ยไก่ KFC นี่ราดเลยค่ะ วันนี้ไม่ทำกินเองนะคะ วันเย็นก่อยอุ่นกับข้าวเลือเอา เธอฉันจะบอกว่าแกงเขียวหวานเขาวันไม่เหมือนกันนะครับแกงเขียวหวานบ้านเรา มันรู้สึกว่ามันหวานหวานมันมันมันหรือไม่รู้ แต่ถ้าว่าร่อยไหมสำหรับเราเราว่าร่อยนะขนาดว่าส่วนตัวเป็นคนชอบกินเผ็ดอันเธอฉันยังกินเขียวหวานของเขาร่อยเลย มาค่ะทุกคนกินข้าวแกงเขียวหวานนะคะ ฉันบอกเลย เคี้ยวแล้วก็หวานจริง น้องเอ๋ย แกงเขียวหวานกินไหม กินแลไหมลูกแกงเขียวหวาน
ปุ่ม ก็ปุ่มแล้ว กดกด
เธอฉันว่ารสชาติมันกินออกแบบว่าไข่ฝรั่งอะนะแต่ว่ากินร้อยอยู่นะ ไม่มีความเผ็ดเลย แต่ว่าร้อยแบบร้อยแบบอีกแบบ
แล้วคุณแม่ คุณแม่ครับ มาแล้วครับ
มาเลย หรือว่าฉันจะ ไปซื้อไก่มาแกงเขียวหวานแล้ว ทุกวันนี้ยังตั้งคำถามอยู่เลย ว่าเขาทำเพื่อรสชาติมันนี่ มันไม่เหมือนกันเลยนี่เธอกับแกงเขียวหวานบ้านเราไม่เหมือนเลยแต่เผอิญว่าฉันกินได้ขึ้นมา เธอกินข้าวอิ่มแล้วนะคะจัดของหวานสักชิ้นแล้วเธอโห ทีนี้แหละฉันได้เหมือนตุ่มเดินได้แหละ ฉ่ำ หวาน หวานเกินรอบนี้ เดี๋ยวไปกินละ